เออนี่ถือเป็นการให้ธรรมะนะ เออพื้นฐานของธรรมะทั้งหลายที่อยู่ในรูปของภาษาบาลีเนี่ย ล้วนต้องอาศัยการเรียนผ่านบาลีไวยากรณ์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการให้ธรรมะเป็นทานอย่างหนึ่งนะครับก็ขออนุโมทนากับท่านรัฐพลอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนรูปใดที่ยังไม่มีหนังสือเล่มนี้ ตอนนี้ ก็ขอให้นิมนต์ท่านดูในกลุ่มไลน์ก่อนนะครับเพราะว่าผมได้ส่งไปในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอรบกวนท่าน ได้โน้ตด้วยเพราะว่าผมแปลกใจอย่างหนึ่งว่าเหมือนว่าคนส่งเนี่ยแต่โน้ตไม่ได้ใช่ไหมหรือว่ายังไง หรือผมทำไม่เป็นเอง
โน้ต พี ดี เอฟ เหรอครับ
ใช่
ไม่มีครับ
อ๋อโน้ตไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
อ๋อ
ได้แต่
นั่นหมายความว่าเราโน้ตได้แค่ไฟล์รูปภาพ
รูปกับข้อความ
โอ้โห ผมถึงว่าผมกดแช่ไปแล้วทำไมมันไม่ขึ้นว่าโน้ต ก็หมายความว่าโน้ตไม่ได้ใช่ไหม
นอกจากหลวงพี่โจเท่านั้นครับที่จะลงได้
หลวงพี่โชว์โน้ตได้ไหม
ยังก็ไม่เป็นไปกดต้องได้
ลองดูนะเพราะว่าไฟล์ที่ส่งไปเนี่ยก็เป็นไฟล์หนังสือเรียนด้วยนะครับแล้วก็เป็นไฟล์อธิบายเสริมในส่วนของบาลีไวยากรณ์นอกจากหลักสูตรการเรียนแล้วนะครับก็อยู่ในนั้นหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบฝึกหัดท้ายคาบ แบบทดสอบ หรือเราเรียนอะไรไปในแต่ละวันเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มไลน์หมดเลยนะครับ
มันมี
เรียกได้ว่ารูปไหนตามไม่ทันเนี่ยอยู่ในกลุ่มไลน์ก็เท่ากับว่าเราได้เรียนไปพร้อมกันนะครับ
แต่ไม่รู้คืออะไรอ่ะ
เซ็นชื่อ
อ๋อใบเช็คชื่อนะครับใบเช็คชื่อ อันนี้คือ ท่านอาจารย์เลขาให้มาใช่ไหม
ไม่ผมผมไม่มีครับเขาก็เลยแล้วแต่แต่ละห้องก็ทำกันเองครับ
อ๋อ
ก็เลยก็เลยทำนี้ขึ้นมาเป็นฟอร์ม
อ่ะก็ตอนนี้มีใบเช็คชื่อแล้วนะครับแล้วก็แบบฟอร์มใบใบลาผมก็ส่งไปในกลุ่มแล้ว เนาะต่อไปรูปไหนจะลานะครับก็เขียนตามนั้นเลยผมล้อจากเขาเรียกว่าอะไร ถอดจากแล้วกันใช้คำว่าถอดจากใบลาของวัด ก็คือเอารูปแบบแบบฟอร์มนั่นแหละมาทำเลยนะครับท่านก็แค่ กรอกลงไปแล้วก็ ส่งมาในไลน์กลุ่มก็ได้ครับเป็น พี ดี เอฟ หรือเป็นไฟล์รูปภาพเดี๋ยวผมเซ็นถ้าเกิดว่าผมอ่านว่าเหตุผลมันเข้าท่านะ มันพอที่จะเป็นไปได้ เช่น ลาเนื่องจากว่าไปต่างจังหวัดเพราะต้องไปทำสามีจิกรรมครูบาอาจารย์ หรืออะไรเหตุผลที่มันชั่งน้ำหนักแล้วมันสมควร ผมก็จะเซ็นว่า อนุญาตตามนั้นพระมหาวุฒิศักดิ์ฐานะปัญโย แต่ถ้าไม่อนุญาตก็คือผมจะไม่เซ็นนะครับถ้าเหตุผลไม่พอเช่น ผม ลงศาลาแล้วรู้สึกปวดหัวไม่อยากเข้าเรียนอย่างนี้เป็นต้น
เกียรติ
ผมมองว่ามันฟังไม่ขึ้นครับ แต่ถ้าไปต่างจังหวัดมันกลับมาไม่ทันอย่างนี้โอเค เนาะเอาเป็นว่าต่อไป ใครจะลาเขียนลงในแบบฟอร์มส่งในกลุ่มแล้วผมพิจารณาถ้าผ่านผมก็จะเซ็นแล้วให้ท่านเอาตัวที่ผมเซ็นน่ะไปลงในกลุ่มสังฆอาสาที่เราตกลงกันไว้
แบบฟอร์มอยู่ไหนอะ ทางน้องศิลป์
โอเคไหมครับ
แบบแบบฟอร์มใบลานอยู่ไหน
โอเคเนาะ
อยู่ในไลน์
รูปไหนไม่ปฏิบัติตามนี้ถือว่าขาดนะครับ
มันปริ้นออก
ขาดกับลาต่างกันนะ เพราะว่าท่านขาดกี่ครั้งเนี่ยเดี๋ยวทางสำนักก็จะมีมาตรการอะไรบางอย่างกับตัวท่าน เป็น feedback เป็นเอฟเฟกต์กับท่านแน่นอนครับ เพราะว่า เหมือนปีนี้หลวงพ่อมีนโยบายในการประชุมเนี่ยเหมือนจะเอาจริงเอาจังในเรื่องการเรียนการศึกษา ฉะนั้นเนี่ยอย่าล้อเล่นหรืออย่าทำเล่นกับระบบนะครับ <laughs> นะ
อย่าเล่นกับระบบ
อย่าเล่นกับระบบครับเพราะว่าระบบเขาเอาจริงแล้ว เพราะว่าผมได้ทราบข่าวว่าจากที่ประชุมนะครับว่า เอ่อรองแม่กองทั้งสองรูปนะครับนั่นก็คือพระพรหมวชิโรดม หลวงพ่อวัดโมลีนะครับแล้วก็พระพรหมพระธรรมของพระธรรมวชิโรดมวัดสังเวชนะครับอาจารย์เจ้าคุณพล จะมาเยี่ยมสำนักเรา จะมาดูงานครับ ฉะนั้นเนี่ยท่านก็ต้องวางรูปแบบ ให้ เขาเรียกว่าตามแบบฟอร์มของสนามหลวงที่ได้ ตั้งกฎเกณฑ์ไว้นะครับนี้ในส่วนของการชี้แจง ไม่ว่าจะเป็นใบลาหรืออื่นๆเป็นต้นนะครับส่วนใบเช็คชื่ออันนี้ เดี๋ยวผม เอายังไงดีมีไฟล์ไหม มีไฟล์ไหมหรือว่าหรือว่าให้ผมเซ็นแล้วก็ ติ๊กตามนี้แล้วก็ท่านเอาไปให้อาจารย์เลขาอย่างนั้นหรือเปล่า หรือว่ายังไงครับ
ที่จริงยังไงก็ได้แต่ที่พระอาจารย์จะทำในคอมก็ได้เหมือนกันนะอันนี้เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยท่านเอ่อเรียกผมว่าให้ผมไปหามาผมก็ไปตามที่พระเลขาไม่มีแล้วก็พระเลขาบอกว่าแต่ละห้องก็ทำขึ้นมาเองผมก็เลยทำขึ้นมาเนี่ย
อืม อืมเอาเป็นว่าถ้าอย่างนั้นมีไฟล์ก็ดีครับ ผมจะได้ เซ็นในไฟล์แล้วก็ลงในกลุ่มเหมือนที่เคยทำที่ผ่านมาถ้ามีไฟล์นะแต่ถ้ามีไฟล์ผมก็เขียนก็ได้ไม่เป็นไร แล้วก็ค่อยถ่ายรูปลงไปในกลุ่มอย่างนั้นก็ได้แต่ต้องเพิ่มท่านเขื่อนเพชรหน่อย อ่าถือเป็นน้องใหม่หน้าเก่าโอ้น้องใหม่หน้าเก่านี่คำแปลกๆ
ตอนนี้ยัง
เดี๋ยวมีมาอีกครับ
มีมาอีกใช่ไหมครับมีแต่เพิ่มมาเท่าไหร่อีกครับเนี่ย
ไม่แน่ใจ
โอ้รู้สึกว่า
ยังไม่สรุป
หลวงพ่อไม่ให้อยู่เฉยๆแล้วครับให้เรียนข้างบน
รู้สึกว่าจะอบอุ่นนะ
ยังไม่สรุปครับยังไม่สรุป
ห้องเราเนี่ยรู้สึกว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม เดี๋ยวถ้าเกิดว่าที่นั่งไม่พอเราไปเรียนกันที่ไหนดี
สงสัยจะเต็ม
ไปเรียนอาคารพุทธธรรมเลยดีไหม
พอครับ ถ้าไม่พอทุบกำแพง
โอ้คือกำแพงเนี่ยทะลุไปเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ใส่นี่จะเต็มห้องล้นเลย
อืมทำไมปีนี้นักเรียนตั้งใจเรียนกันจังหรือว่าเป็นคำสั่งหลวงพ่อ
เขาบอกว่าเปลี่ยนครูใหม่
ขอเพียงคู่ใหม่
เออ
อ่า
การมอสจะเจอ ตรงนี้ตอนเอง
อ่ะเอาเป็นว่าผม จะพูดเกริ่น ในส่วนของการเรียนของเราที่หนึ่ง ว่าแต่ละวันที่ท่าน มาเรียนอ่ะที่แน่ๆท่านได้ อะไรบ้างนะครับมันจะแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนแรกนะครับ ส่วนแรกเนี่ย เราจะเป็นในส่วนของการ สาธยายนะท่านนะท่านเกิดเพชร ท่านอาจจะกดโทรศัพท์กำลัง หาข้อมูลบาลีไวยากรณ์เบื้องต้นอยู่ใช่ไหม
นี่ใช่ไหมครับที่แบบ
เออนั่นแหละ ข้อมูลเบื้องต้น คืออย่างนี้นะครับจะเป็นการสาธยาย สาธยาย อ่า เราเริ่ม รูปไหนมาก่อน ให้สาธยายก่อนเลยโดยมีวาระเดี๋ยวถ้ามีมาเพิ่มมาใหม่เดี๋ยวผมจัดวาระใหม่ นะครับแล้วก็ เป็นไปได้เนี่ยจริงๆอ่ะสมัยผมเรียนอยู่ที่วัดโมลีก็ดีวัดหาดใหญ่สินตารามก็ดีนะครับ อาจารย์จัดให้เข้าตั้งแต่เที่ยงครึ่งเลย ก็คือให้สาธยายให้จบอยู่ในบ่ายโมงแล้วพอบ่ายโมงอ่ะจึงเริ่มเรียนแต่ของเราเนี่ยไม่เป็นไรเราเริ่มสัก สิบสิบสองนาฬิกาห้าสิบห้าก็ได้ แล้วก็เอาสักพอสมควร สมมุติว่าวันนี้เราเรียนถึงกาลันใช่ไหม เราก็ต้องสาธยายเลยกาลันไปสักนิดหน่อย เพื่อที่มันจะได้เป็นเชื้อหรือเป็นพื้นฐานในการเรียนวันต่อไป เนาะนี่ในส่วนของสาธยายนะครับแล้วก็มาในกรอบที่หนึ่งเนี่ย ท่านจะได้อะไรกรอบที่หนึ่งเนี่ย ท่านจะได้ทบทวนเนื้อหาในการเรียนของคาบก่อน ผมจะเก็บตกให้นะครับ รูปไหนไม่เข้าใจสมมุติว่าผมอธิบายไปแล้วในคาบวันเสาร์ที่แล้วมาเนี่ยรูปไหนไม่เข้าใจสามารถกลับไปแล้วก็ไปทำเป็นคำถามมาแล้วก็ถ้าเกิดว่ากลัวว่าจะเสียเวลาเพื่อนสามารถแอดไลน์ผมส่วนตัวได้นะครับทุกรูปเลยนะครับผมยินดีเพราะว่าเวลาผมนอนเนี่ยบางทีอาจจะเป็นเวลาท่านตื่นก็ได้ ผมเตรียมเอกสารในบางทีนอนตีสามเลยนะครับ เพราะว่าวัดโมลีเนี่ยหนักกว่านั้นอีกวัดโมลีเนี่ยช่วงอบรมนะครับพระเณรมาจากทั่วประเทศ ประมาณสักหกเจ็ดร้อยคนห้องละประมาณหกสิบเจ็ดท่านเนี่ยตรวจปัญหากันสนุกเลยครับ ตรวจกันบางทียันเช้าเลยระฆังทำวัดดังเลยครับผมก็เคย ตรวจไประฆังดังผมก็งงว่าเฮ้ยมันเช้าแล้วเหรอเนี่ยเรายังไม่นอนแบบนั้นก็เคยนะครับแต่ที่นี่นักเรียนไม่เยอะขนาดนั้น ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ในส่วนของส่วนที่หนึ่ง ท่านจะได้ทบทวนเนื้อหา นะครับสามารถแอดไลน์ผม หรือเวลาเจอกันข้างนอกสามารถสอบถามได้เลยนะครับยินดีนะครับส่วนในส่วนที่สองเนี่ย มันจะเป็นส่วนของการเรียนเนื้อหาวันใหม่ครับ ส่วนแรกทบทวนนั่นก็คือผมทวนแบบย่อยให้ก็คือเก็บตกของคาบก่อนๆแล้วจะให้ทำจะให้ท่านทำแบบฝึกหัดทบทวนนิดหน่อย ในช่วงหลังจากที่ผมย่อยให้แล้วนะครับ อาจจะเป็นสี่ข้อบ้างห้าข้อบ้างหกข้อบ้างแล้วแต่ นะครับก็เป็นข้อเขียนทั้งหมดนะครับการการทบทวนเนี่ยผมอยากให้เป็นข้อเขียน ส่วนการประเมินผลท้ายคาบเนี่ยผมให้เป็นข้อการ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสมองของคนเราเนี่ยทางจิตวิทยาท่านบอกว่า ช่วงเริ่มต้นเนี่ยพลังงานมันยังเยอะอยู่ ฉะนั้นเนี่ยควรให้เขียนส่วนท้ายคาบเนี่ยพลังงานมันน้อยแล้วครับ มันเริ่มหมดพลังงานแล้วถ้าเป็นแบตเตอรี่ก็เหลือน้อยเต็มทนก็ให้เป็นข้อกาซะ ให้เป็น choice ซะ อ่ะอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วผมจะเอาคะแนนจากการประเมินท้ายคาบก็คือข้อกาข้อ choice นะครับส่วนการทดทดสอบเนี่ย ไม่ต้องบอกคะแนนให้ท่านเก็บไว้รู้ด้วยตนเองว่าท่านได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วการสอบทดสอบแต่ละครั้งเนี่ยสามารถเปิดหนังสือได้เลยหมายถึงว่าในช่วงในคาบนะครับหรือว่าถ้าลูกไหนรู้สึกว่าเอ๊ะอาจารย์เอาข้อสอบของวันก่อนๆเหมือนจะเอามาซ้ำหรือเปล่าให้ทบทวนหรือเปล่าท่านลองดูก็ได้ครับเหมือน challenge ตัวเองว่าเอ๊ะเราจำได้แน่แล้วแค่ไหนเราก็ไม่ต้องเปิดหนังสือก็ได้ลองทำดูแบบผ่านระบบการคิดแบบไม่ต้องเปิดหนังสืออย่างนั้นก็ได้นะครับอ่าก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับทีนี้ในส่วนที่สองคือ เราจะได้เรียนในส่วนของเนื้อหาวันนั้นๆอย่างวันนี้ผมตั้งเป้าแค่ว่าเรียนแค่ อายตนิบาตกับวิภัตติ เอาเป็นว่าสองอันนี้วันนี้ถ้าเกิดว่าท่านรู้เรื่องผมก็ ถึงเป้าหมายหรือปักหมุดที่ผมวางไว้นะครับโอของผมคืออายตนิบาตกับการันนะครับ แล้วก็วิภัตติอาจจะแตะนิดหน่อยเพราะว่า อธิบายในคาบวันเสาร์ก่อนที่แล้วมาก็อธิบายไปบ้างแล้วนะครับอันนี้ในส่วนของวันนี้นะส่วนต่อมาในกรอบที่สามเนี่ย ผมจะให้ทำแบบประเมินก็คือข้อกาที่เราท่านทั้งหลายเนี่ย ได้ทำกันแล้วแล้วมานะครับแต่ละวันเนี่ยมันก็จะวนลูปประมาณนี้ครับท่าน สาธยาย อ่าผมย่อยข้อมูลให้ให้ท่านทำแบบฝึกหัดทบทวน เรียนเนื้อหาใหม่ตามเป้าหมายที่ผมวางแผนไว้แล้วก็ทำแบบประเมิน แล้วก็ขึ้นเนื้อหาใหม่อยู่อย่างนี้ครับไปเรื่อยๆถามว่าทำไมต้องทำหนักขนาดนี้ เป็นเพราะว่าเราไม่ใช้ระบบการท่องส่ง นะท่านสมยง เราไม่ใช้ระบบการท่องส่งท่านไม่ต้องมาส่งผมโดยการท่องกับผมหรือรุ่นไหนจะท่องผมก็ยินดีนะครับแต่ผมจะไม่บังคับท่าน เนาะแต่ผมจะเน้นให้ท่านเขียน แต่ถ้าเกิดว่าท่านเบื่อการเขียนเมื่อไหร่แล้วท่านหมายความว่าท่านกำลังบอกเป็นนัยยะกับผมว่าผมพร้อมที่จะต้องส่งแล้ว อ่าถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าทั้งห้องเบื่อที่จะเขียนก็นั่นหมายความว่าลูกๆมันมีเอกฉันท์ว่าผมอยากท่องส่งแล้วลองเปลี่ยนเป็นท่องส่งไหมอะไรอย่างนี้นะครับส่งสัญญาณผมมาได้ อย่างนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะท่านธรรมนิต อ่าซึ่งอาจจะแตกต่างจากในสิ่งที่ท่านเคยเรียนแล้วแล้วมา อย่างปีที่แล้วหรือเทอมที่แล้ว ท่านแต่ละท่านเนี่ยได้เรียนในรูปแบบแบบไหนลองแลกเปลี่ยนกันหน่อยสิครับยังพอมีเวลาอยู่อีกเจ็ดนาที ท่านธรรมนิต ไหนมาอยู่ไหนแล้วครับเนี่ย
วันนี้ลูกศิษย์อาจารย์นัทครับ
อ่าลองแชร์ให้เพื่อนๆรุ่นน้องฟังหน่อยครับ
พี่น้องวุฒิก็เรียนนะ
ท่าน
ก็เรียน ส่วนใหญ่จะ
ทดสอบ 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 ทดสอบ
เดี๋ยวพี่กดเอง
ทดสอบทดสอบ โอเค ห้องไหม ทดสอบ ทดสอบปกตินะ ก็ เป็นท่องจำครับปีที่แล้วเป็นท่องแล้วก็
อะไร คืออะไร
ให้ส่งอย่างเงี้ยครับก็ แต่มันจะ คิดว่าน่าจะไม่โอเค กับห้องเรียนนี้เพราะว่าปีที่แล้ว เรียนกันไม่มาก แล้วก็เริ่มบ่ายโมงแต่ว่าถ้า ถ้าแบบมีนักเรียนห้าคนก็แต่ละคนก็ออกมาท่องอย่างเงี้ยครับท่องส่ง ซึ่งก็จะเสียเวลาแบบค่อนข้างเยอะ
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ได้ในการต้องส่งแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยรวมๆแล้วทั้งหมดก็คือหมายความว่าทั้งห้องเนี่ยส่งจบหมดแล้วเนี่ยประมาณอยู่ที่เวลาเท่าไหร่ บ่ายสองได้ไหม
ก็เกือบเกือบอย่างนั้นนะครับมันก็จะ
เกือบเลยเนาะ
กินเวลาไปเยอะมาก ซึ่งถ้าเป็นปีนี้สองเท่าหรือ เยอะกว่านั้น
ก็เอาเป็นว่าแค่ท่องอย่างเดียวนี่ถือแล้วทั้งทำวัดดังนะ
ก็ ครับอาจจะหมดเวลาเรียนแล้วครับ
หมดเวลาเรียนเลยใช่
ก็เป็นแบบนี้ก็น่าจะดีกว่าท่องพร้อมกัน
อืม แต่ขอให้ทุกรูปเนี่ยมานะไม่ใช่ว่าเอาละไม่ใช่วาระผมวันนี้ผมก็ไม่ต้องมาเร็วก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าที่ท่านได้สาธยายมันเป็นประโยชน์ท่านด้วย เข้าใจไหม ก็พยายามมาให้กับผู้เราเหมือนว่าเราอ่ะเป็นผู้นำห้องอ่ะ เข้าใจเนาะเออมันจะได้ประโยชน์ในการสาธยายด้วยไง เนาะ เพราะว่าบางรูปอาจจะเข้าใจครับบางทีอาจจะมีภาระหน้าที่สวมหมวกหลายใบในแต่ละหน้าที่ของแต่ละวัดเนี่ยก็พยายามแบ่งเวลาแล้วกัน แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเขียนนะอย่าเพิ่งทำนะผมยังไม่ให้ทำเลยเออใจเย็นๆใจเย็นๆยังไม่ให้ทำนะ เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับ ก็ ครั้งนี้ผมพิมพ์มาสิบสี่ชุดเพราะเข้าใจว่านักเรียนน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะมีเนื้อหาในส่วนของ คาบ วันแรกๆบ้างท่านก็อาจจะคุ้นแล้วแหละ เออเอามาออกเรื่องนาม เรื่องคุณนามเรื่องสรรพนามเนี่ยเอามาออกหมดเลยแต่จริงๆอ่ะคาบวันเสาร์ที่แล้วเนี่ยท่านพอจำได้ไหมเราได้เรียนศึกษากันเรื่องอะไรครับ เรียนเรื่องอะไรเอ่ยแล้วลองทบทวน
วันเสาร์เรื่องอะไรท่าน
วันวันเสาร์ที่แล้วอ่ะ
ลิง
เพิ่งจะผ่านมาประมาณวันสองวัน
ท่านสมยง
วิพัฒน์กลัง
ไหนตอบมาให้ชื่นใจหน่อยซิเรียนเรื่องอะไรเลย
ลิง ใช่ไหมแล้วก็
วิพัฒน์
วิพัฒน์
กลังวัจนะวัจนะ
วัจนะ
ลิงวจนะวิพัฒน์ใช่ไหม
ใช่
อ่าสามอย่างนี้โอเค ทีนี้ถ้าพูดโดยรวมตอนนี้เราเรียนไปกี่เรื่องแล้ว เราเพิ่งจะเรียนไปสองคาบคาบนี้คาบที่สามเนี่ยเราเรียนไปทั้งหมดกี่เรื่องแล้วครับ
หญิงวัฒนวิพัฒน์
เรื่องแรกคือนามศัพท์ใช่ไหม อ่าเรื่องแรกคือนามศัพท์ย่อยออกเป็นสามคือนามนามหนึ่งคุณนามหนึ่งสรรพนามหนึ่งใช่ไหม เรื่องที่สองคือคุณนาม เออขอไปลิงลิงขอไปลิงลิงเนี่ยแปลว่าอะไร
เว
ลิงแปลว่าเพศนะครับลิงเนี่ย มีกี่ลิงมีกี่อย่าง
สามลิงสาม
สาม
สามลิงเออสามอย่างคือ
อย่าง องค์ลิงเพศชายหนึ่ง
ลิง
อิทธิลิง
อิตถีลิงเพศหญิงหนึ่ง
นปุงสกลิง
มีชายเพศชายมีชายเพศหญิงหนึ่ง
อ่าทีนี้จัดออกเป็นเกณฑ์ของลิงเนี่ยออกเป็นกี่อย่างนะ ออกเป็นสองอย่างคือลิงโดยสมมุติและ
กำ ลิงโดยกำเนิด
กำเนิด
อ่าอันนี้คือลิงส่วน อีกอันนึงนั่นก็คือลิงวจนะวจนะเนี่ยแปลว่าอะไร
คำพูด
คำพูดเนาะคำพูดวจนะเนี่ยแบ่งออกเป็นสองคือ
เอกาวจนะ
กับพหุวจนะโอเคนี่วจนะนะส่วนต่อมาลิงวจนะวิพัฒน์ วิพัฒน์เนี่ยแปลว่าอะไรวิพัฒน์ วิวัฒน์วิพัฒน์เนี่ยแปลว่าแจกหรือจำแนกใช่ไหมอ่าวิพัฒน์เนี่ยว่าโดยตัวมีทั้งหมดทั้งสองฝ่ายนะทั้งเอกวจนะและพหุวจนะเนี่ยมันจะรวมทั้งหมดมีสิบสี่ตัวฝ่ายเอกวจนะเจ็ดฝ่ายพหุวจนะเจ็ดนั่นก็คืออะไรบ้างสีโยอังโยนาหี สะนังสมาหิสะนังสมิงสุแล้วก็อารัปนะสิโย อ่าอันนี้ในส่วนของวิภัตติ แต่ทีเนี้ยวันนี้เราจะเรียนเรื่องอายตนิบาตคือต่อจากวิภัตตินั่นแหละ แล้วก็การันอีกนิดหน่อย ก็คือรวมเป็นสองเรื่อง นะวันนี้เราเอาแค่สองเรื่องเท่านั้นพอ ส่วนพรุ่งนี้เราจะขึ้นในส่วนของการแจกปุริสศัพท์ ก็คือปุริโสปุริสาน่ะเดี๋ยวเรามาเรียนกันทำตัวรูปกันว่า หน้าตาของปุริโสที่เราเห็นเนี่ยเบื้องหลังการถ่ายทำของเขาเนี่ยมันเป็นปุริโสได้ยังไง อ่ามันเป็นรูปปุริโสได้ไงมันเป็นรูปปุริสาได้ยังไงแล้วก็ปุริโสปุริสาปุริสังปุริเสเนี่ยมีคำแปลว่าอะไรบ้าง อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนในส่วนนั้นอันนี้คือแผนการเรียนเบื้องต้นนะครับ ทีนี้ท่านพาชีตมาไหมเอ่ย ชีตที่ผมแจกไปวันแรกเนี่ยท่านเอาไปพับ จรวดหมดหรือยัง หรือเอาไปเขียนยังอะไรให้โยมแล้วหรือยังเขียนเบอร์โทรใครไว้ เออชีตเนี่ยเก็บไว้ให้หมดนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยแบบทดสอบแบบฝึกหัดแบบประเมินทุกอย่างเวลาผมสอบประจำเดือนเนี่ยผมจะเอาจากตัวเนี้ยออกเวลาท่านไปทบทวนเนี่ยไม่ต้องทวนอะไรเยอะเดี๋ยวผมส่งไปในกลุ่มไลน์ว่าให้ท่านทวนจากหน้านี้ถึงหน้านี้แล้วท่านเอาแบบฝึกหัดตัวเก่าที่ผมเคยให้เขียนนั่นแหละมาดูได้เลยเพราะผมออกจากในนี้อีกอะไรอีกครั้งหนึ่งก็คือพูดง่ายๆสรุปก็คือว่าท่านได้เขียนในสิ่งที่ท่านเคยผ่านหูผ่านตามาแล้ว อาจจะมีแบบ นอกเกณฑ์สักนิดหน่อยให้ท่านได้เป็นน้ำจิ้มสีสันให้ท่านได้คิดบ้าง อ่าแต่นั้นอาจจะเป็นสักข้อเดียว ไม่ยากมากแน่นอน นะเอาเป็นว่าสรุปว่าท่านสบายใจได้ว่า สิ่งที่ท่านได้ทดสอบหลังจากการเรียนรู้ประจำเดือนเนี่ยคือสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้มาแล้วทั้งหมด ไม่ต้องกลัวนะครับแต่ว่าการสอบประจำเดือนเนี่ยจะดูหนังสือไม่ได้นะ ห้ามเอาโทรศัพท์เข้ามาถ้าเอาโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยต้องมาวางกองไว้ข้างหน้า สอบประหนึ่งว่าสอบสนามหลวงห้ามทุจริต เออสมมุติว่าวันนั้นผมไม่อยู่ผมก็จะตั้งกล้องโทรศัพท์ไว้แล้วอัดวิดีโอ เออเผลอๆไลฟ์สดดีกว่าแล้วก็ส่งลิงก์ไปให้หลวงพ่อเจ้าว่า
ได้ครับอาจารย์
เออประหนึ่งว่าเป็นกล้องวงจรปิด
อาจารย์ครับ
นะ
แล้วมีการ อบรมก่อนสอบไหมครับการติวอบรมก่อนก่อนสอบ มีไหมครับ
การติวการอบรมเนี่ยผมคิดว่าควรมีนะ แต่อย่าไปถึงตรงนั้นเลยไม่รู้ว่าผมอ่ะจะอยู่สอนได้ถึงไหนอย่างไรเอาเป็นว่าแต่ละวันเนี่ยเอาเป็นตามนั้นไปก่อน เนาะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ชัดเลยเพราะแต่ละรูปบางรูปเนี่ยคาดหวังอยากให้ผมสอนไปถึงสอบเลยแปลด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ก็ผมก็คิดว่าผมก็อยากจะทำแบบนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าครูบาอาจารย์ท่านเห็นว่าควรที่ให้แค่ไวยากรณ์แล้วส่งต่อห้องประโยคหนึ่งสองคืออาจารย์ณัฐพัฒน์ก็ต้องตามนั้นนะครับ ถ้าไม่ต้องมาเสียใจร้องไห้อะไรขนาดนั้นหรอกเนาะ เอาเป็นว่าตามนั้นเขาให้ทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นไป
แล้วท่านเบสอ่ะที่อาจารย์บอกจะกลับมา
เนาะ เออ ท่านธรรมานี้เนี่ยตอนนี้ เขาเรียกว่าโดนทั้งขึ้นทั้งล่องแล้ว คือจะกลับก็ไม่ได้จะไปก็ต้องไปให้สุดแล้วนะคือไปไปให้สุดครับทีเนี้ย ผมไม่ต้องกลัวท่านผมสุดกับพวกท่านแน่นอน
อาจารย์นะก็บอกไปได้ไม่ว่าแต่มันจะกลับมา
เออ นะ เอาเป็นว่าท่านดูหน้านี้ เออผมไม่มั่นใจว่าหน้าไหนแล้วผมเคยแจกชีตไปแล้วใช่ไหม ชีตน่าจะเป็นหน้าที่สองหรือหน้าที่สามหรือเปล่าครับ หน้าที่สี่ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
เออมันจะเป็นอันนี้ถ้ารูปไหนไม่ได้พามาให้ดูในจอนะครับ อ่าวันนี้ เราเอาเป็นว่าอย่าว่าวันนี้เลยครับ สามวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ท่านคิดว่าตอนนี้ถ้าเป็นเส้นทางเนี่ยโรดแมพเนี่ยเราเดินทางกันมาถึงไหนแล้ว
ต้นต้นครับ
หมดได้ยังตอนนี้ในในในแผ่นหน้ากระดาษนี้เราเราได้เรียนได้ศึกษาหมดได้ยัง
ยัง
คิดว่าตรงไหนที่ยังไม่ได้ศึกษา เอาตรงไหนที่ศึกษาได้ดีกว่าเราเริ่มจากนามศัพท์ตรงนี้เนาะ อ่า เห็นไหมเวลาที่ผมวงๆนะครับเราเริ่มจากนามศัพท์ นามศัพท์แบ่งออกเป็นสามคือนามนามคุณนามสรรพนามเนี่ยเวลาท่านไปตอบนะท่านตอบสั้นๆอย่างที่เขาย่อยมาแล้วได้เลย นามนามคือนามที่เป็นชื่อของคนสัตว์ที่สิ่งของแบ่งย่อยเป็นสองอย่างคือสาธารณนามนามทั่วไปอาสาธารณนามนามที่ไม่ทั่วไปแบบนี้ได้เลยได้คะแนนละสิบ อ่าเนี่ยเอาตัวที่เขาย่อยมาแล้วเนี่ยไปทำความเข้าใจก็โอเคเลย อ่าอันนี้คือมันเหมือนเป็นภาพรวมนะครับ แล้วก็ อะไรแบ่งเป็นเท่าไหร่อย่างคุณนามเนี่ยแบ่งออกเป็นสามอ่าปกติวิเศษอติวิเศษอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับสรรพนามแบ่งออกเป็นสองคือปุริสสรรพนามวิเศษณสรรพนามแต่เรายังไม่ไปในส่วนลึกของแต่ละอย่าง แต่ละอย่างเนี่ยเรายังไม่ไปเพราะเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดในส่วนของสรรพนามที่เราเรียน ครั้งก่อนนู้นไปเลย ก็คือน่าจะอยู่ในช่วงของเดือนหน้านะครับหลังจากเราแจก พวกกรรมศัพท์เสร็จไปแล้วเสร็จเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็น่าจะ สังขยาก่อนเนาะ ใช่ไหมท่านธรรมนิตสังขยาเสร็จก็น่าจะเป็นปุริสสรรพนามวิเศษณสรรพนามนะครับแล้วก็ในส่วนของแต่ละอย่างเนี่ย เราเราสามารถมาทบทวนเอาอย่างนี้ท่าน เอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวท่านลองเปิดหน้านี้ ค้างไว้เลยครับแล้วก็เอาชุดแบบทบทวนเนี่ย ตอนที่ท่านทำอ่ะ ท่านลองดูแล้วลองตอบดูอย่างนั้นก็ได้นะครับหรือรูปไหนรู้สึกว่าอุ้ยอาจารย์ดูถูกผมหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันง่ายจัง
ถูกแล้วครับอาจารย์ดูถูกแล้ว
อ๋อดูถูกถูกแล้วใช่ไหมผมคิดว่าดูถูกผิดซะอีก คือถ้ามันรู้สึกว่าง่ายจังลองคว่ำเลยปิดเลยไม่ต้องดูแล้วก็ลองตอบเอาเองดู ว่าในส่วนของความทรงจำของเราเนี่ย memory ของเราเนี่ย มันแค่ไหนกันกี่เปอร์เซ็นต์เออเพราะว่า ในแต่ละวันเนี่ยครับ เรารับอารมณ์มาเยอะนะ เช่นสมมุติว่าท่านเกริ่นเพชรเนี่ย ดูหมอลำสิบ อี พี เนี่ยครับ เนื้อหาหมอลำเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในสมองท่านแล้วนะไอ้ที่ท่านบุริโสบุริสาเนี่ยหายหมดแล้วนะมันมาแทรกกันครับเนี่ยอย่างผมเนี่ย ผมต้องทวนปริโมกข์เนี่ยทุกๆวันเลยเดี๋ยวนี้เพราะว่าผมวันเว้นวันเวลาผมส่งเพื่อนผมเนี่ยผมโทรส่งทางไลน์นะครับ แล้วมันเหมือนกับว่ามันสะดุดลิ้นมันแข็ง มันว่าไม่ smooth นะครับเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าเออเวลาเรารับอารมณ์เยอะๆเนี่ยรับอารมณ์คือรับข้อมูลตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างตรงนู้นบ้างใช่ไหมครับแล้วมันมาแทรกอยู่ในมนต์ของเราที่มีอยู่ก่อนอย่างไอ้ของพวกนี้ก็เหมือนกันท่านต้องอา